นะครับ ก็จะมาลอง test นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุด ATS5 นะฮะทีนี้ เดี๋ยวผมจะ test กับการเชื่อมต่อ ไวอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้เชื่อม Wi-Fi ไว้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อย ผ่าน YouTube นะครับ
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้
ก็สามารถเล่นเพลงนะฮะดูหนังฟังเพลงผ่าน MP ผ่าน YouTube ได้นะครับ โอเค ทีนี้ตัวนี้ก็ใหม่ล่าสุดนะฮะก็จะเป็น ใหม่กว่าเวอร์ชัน ATS 4 ตรงที่ว่า 1 สามารถนะฮะเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านซิมได้เลยนะครับคือซิมบ้านเราเนี่ยนะฮะ One2Call dtac หรือ TrueMove ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะปิด Wi-Fi ก่อนนะฮะปิดปึ๊บ ก็มาเปิดการเชื่อมต่อตอนนี้ผมใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อยนะฮะสมัครเน็ต รายวันมาเรียบร้อยนะครับก็จะมา test กัน ในการเชื่อมต่อว่าเอ้ย เจ๋งอ่ะมันสามารถเล่นผ่านซิมได้เลยทีนี้ก็ไม่ต้องรอแต่ Wi-Fi นะฮะตอนนี้เรียบร้อยนะฮะก็ มีตัว H บวกขึ้นตรง 3G นะฮะตอนนี้ซิม ใช้เดี๋ยวดูอีกทีนะฮะเพราะว่า Wi-Fi ผมปิดไปเรียบร้อยนะฮะตอนนี้มาทำงานที่ตรงการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับผม มาดูกันเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ลง Facebook นะฮะ Messenger แล้วก็ YouTube ไว้เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าหลักๆก็การเล่นประมาณนี้เนาะ หรือก็บางคนติดมีไลน์ก็โหลดแอปผ่าน Play Store ก็ได้นะครับ ก็ ลอง YouTube ก่อน เน็ต 3G ก็ความเร็วนะฮะก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต ของแต่ละคนนะฮะ ก็อันนี้ผมสมัคร One2Call เป็นรายวันนะฮะ ก็ลองดูเหมือนกันนะครับ เร็วๆเหมือนกัน ชึบ นะฮะ ชึบ มาแล้วนะครับ เน็ตซิมนะฮะ buffer เร็วนะฮะแต่ถือว่าไปก่อนไม่กระตุก นะครับ เจ๋งอ่ะ
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ
YouTube ก็ธรรมดานะเพราะทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว ทีนี้มาดู Facebook กันบ้างดีกว่า เคลียร์แคปเคลียร์แอปนะฮะ ดู Facebook กันบ้าง Facebook ผมก็ได้ทำการล็อกอินของผมไว้นะครับ ก็หน้าตาก็เหมือนรูปแบบ PC ในมือถือทั่วไปเลยนะครับ มีรูปนะฮะ ก็สามารถกดถูกใจเนาะ โฟกัสเห็นไหม นะครับก็ถูกใจกดค้างไว้จึ๊ก แหม รักเลยนะครับ ชัดแจ๋วนะฮะดูรูปได้นะครับ ก็สามารถดูรูปได้แล้วก็ back ย้อนกลับได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นรุ่น ATS4 นี่ถ้ากดดูรูปไปแล้วก็คือต้องเคลียร์อย่างเดียว อันนี้คือดูรูปนะ ย้อนกลับสปัด ขวาหรือซ้ายวะ ขวา ครับย้อนกลับมาได้เดิมเลยนะฮะปึ๊บ คือรูปเต็มรูป นะครับ หรือย้อนกลับแบบไหน ดึงลงมาก็ได้ เจ๋งอ่ะ เนาะ ถ้ากดปุ่ม back นี่คือย้อนกลับออกไปทั้งหมดเลยนะฮะออกทั้งแอปเลย นะครับแต่ตอนนี้เมื่อกี้ผมดึงลงนะ ก็กลับมาที่เดิม นะครับ เนาะเจ๋ง ชึบชึบชึบดูแจ้งเตือนสิดูหน้าโพสต์ไลน์แล้วสิ จากซิมนะฮะตอนนี้ ชึบก็มาดูหน้าโพสต์ของเรานะครับ เซ็นเซอร์นิดนึง ดูรูปนี้แป๊บ ย้อนกลับสไลด์ขวา นะครับหรือแตะเข้าไปก็ลงก็ได้นะ โอเคเจ๋ง ทำอะไรได้อีกนะฮะสามารถ call วิดีโอกันได้ นะครับ มาอีกสักครู่สามารถ call เป็นเสียงก็ได้หรือ call เป็นวิดีโอก็ได้ จะรับไหม นะฮะ รับไหมรับไหม
สวัสดีครับ
ไม่มีใครรับนะครับ ก็ดู โอเคนะครับ ถือว่าตัวนี้ครบฟังก์ชันนะฮะที่ลูกค้าต้องการ นะครับ ครบฟังก์ชันมากๆนะก็สามารถโหลดแอปได้อีกนะครับผม โหลดแอปผ่าน Play Store จึ๊กเข้าไป พิมพ์เข้าไป Line เปลี่ยนภาษา เรียบร้อยนะครับ ดูเลยนะฮะสามารถโหลดได้จริงไหม กดโหลดเลยครับติดตั้งเลยครับ โหลดแล้วนะฮะ นี่โหลดจากเน็ตซิมนะไม่ได้โหลดจาก Wi-Fi อาจจะช้านิดนึง นะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูเล่นหน้าอื่นก่อนได้ ถามว่ารุ่นนี้เล่นเกมได้ไหมก็สามารถเล่นเกมทั่วๆไปได้นะฮะที่สเปคไม่แรงมากนะครับอย่างพวก อะไรที่มาเล่นกราฟิกเยอะๆนะฮะก็ อาจจะกระตุกนิดนึง นะครับ แต่ทั่วไปเอาไปใช้งานก็สามารถใช้งานเบื้องต้นพวกเล่นไลน์เล่นเฟซประจำตัวได้นะฮะ ตอนนี้ก็สามารถเล่น Internet ผ่านซิมบ้านเราได้เรียบร้อยนะครับ โหลดติดตั้งเสร็จยัง ยังดาวน์โหลดอยู่นะครับดาวน์โหลดอยู่ นะครับS5 นะฮะก็รูปร่างจะดูเป็น smart หน่อย smart man นะฮะก็คือ ดูเป็นผู้ใหญ่นะครับโดยหน้าจอก็จะเป็น 1.54 นิ้วนะครับด้านข้างมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับปุ่มบนจะเป็นปุ่ม power นะครับตรงกลางเป็นกล้อง5ล้านพิกเซลนะฮะด้านล่างจะเป็นปุ่ม back ย้อนกลับนะครับ หรือย้อนกลับในการใช้งานพวกแอปอย่างเช่น Facebook ที่ผมเมื่อกี้นะฮะสามารถสไลด์ทางด้านขวาคือ back ย้อนกลับได้นะฮะแต่ back ตัวนี้ก็คือเป็นสามารถ back ย้อนออกมาภายนอกเลย นะครับออกมาภายนอกเลยนะฮะในตัวฟังก์ชันนี้ก็มีหลากหลายนะฮะ เช่น กดโทรนะครับ สายซิมก็สามารถโทรรับโทรได้เลยนะครับปุ่มค่อนข้างใหญ่ นะครับกด back ข้อความรับข้อความนะครับบุคคลก็เป็นรายชื่อเพื่อนในซิมนะกล้อง นี่เป็นกล้อง5ล้านนะครับ นะฮะ5ล้านพิกเซลนะครับอัดวิดีโอได้นะครับ memory ในตัวจะอยู่ที่4 กิกนะครับใส่เมมได้นะครับ เคลียร์ก่อน มีอะไรอีกนะฮะก็มีนาฬิกาปลุกเบราว์เซอร์นะฮะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ผ่านเบราว์เซอร์ถ้าเราไม่ได้เล่นแอปนะครับ ลองโหลดแป๊บหนึ่ง ก็สามารถใช้เข้า Google ค้นหาอะไรต่างๆได้ นะครับ
ยึดแล้ว
กินแล้ว
ชึบ นะครับก็จะเข้า Google
ปกติอะ
ฮะ
ปกติดี
นะฮะ Google เข้ามานะครับผม โอเค อินเทอร์เน็ตเล่นได้ไม่มีปัญหา
คนละเรื่อง เด็กอะไร
อะไรกัน มีอะไรอีกเครื่องคิดเลขนะฮะการสำรองข้อมูลปฏิทินดาวน์โหลด นะฮะ นาฬิกานะครับอีเมล เมื่อกี้ลากไอคอนได้นะฮะตัวจัดไฟล์แกลเลอรี่ Gmail Flash
เน็ตสามเก็บ
Player นะฮะเข้า Google เช็คเมลนะแผนที่
กายกับปาก
Lock Screen Lock Screen นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าปัด นะฮะเปลี่ยนหน้าปัด Lock Screen ออก
นะ
สุดสงสัยจะสุด
ที่ของ
นี่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแบบรูปแบบดิจิตอลหรือตรงไหนก็ได้
ฮะ
นะฮะก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นะครับ
รถ ว่ากดน้อย
ย้อนกลับ
ไป
แผนที่นะครับการตั้งค่า Google นะครับมีเพลงสามารถใส่เพลงและสแกนนะครับ สแกนนี้จะเป็นการสแกนหา
เดี๋ยวนี้เก่าแล้ว
บลูทูธ นะครับ
ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม
สแกนหาบลูทูธ
เก่า
Play Store ตั้งค่าชุดเครื่องมือซิมรายการต้องทำวิดีโอเรื่องเครื่องบันทึกเสียงนะฮะ บันทึกเสียงแต่ก็ถ้าเป็นค่า default จากโรงงานก็จะมีถึงแค่ค้นหาด้วยเสียงนะครับเพราะว่า Facebook Messenger แล้วYouTube เนี่ยผมดาวน์โหลดเพิ่มเข้ามาอันนี้คือแอป Line ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ก็เสร็จเรียบร้อยจะสร้างไอคอนมาให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ
ตอนนี้
ก็เข้าไป นะฮะก็ ล็อกอินหรือใครมีอีเมลล็อกอินอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปเลยหรือลงทะเบียนด้วยซิมไปเลยก็ได้ไม่ใช่เร็ว
เป็น มาเรียนไม่รู้ ออกเรียนนั่น
อาจจะโหลดนิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้มันติดตั้งกำลัง มีดาวน์โหลดนะฮะก็สามารถกด เห็นไหมฮะ
ต้องมีตังนอน
ล็อกอินกับลงทะเบียนนะฮะก็สามารถเลือกได้นะครับ
ต้องมีตังนอนโรงแรม
โอเคตัวนี้นะฮะก็สามารถใช้งานอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เล่นอินเทอร์เน็ตได้ทุกอย่างทั้ง Wi-Fi และ เน็ตซิมนะครับแบตเตอรี่นะฮะอยู่ที่นี่ที่600 แอมป์นะฮะการเล่นใช้งานอยู่ที่ Standby นะฮะ 5-7 ชั่วโมง อยู่ที่นะฮะอยู่ที่การติดตั้งแอปนะฮะว่าแอปนั้นนะกิน memory RAM ไปมากน้อยไหนก็จะเปลืองแบตเข้าไปยิ่งเล่นนะฮะก็จะ
ถามรถ อย่าง
หมดเร็วนะฮะก็อย่างว่านะครับก็จะเหมือนมือถือของเรา นะฮะ รูปแบบก็อยู่ในข้อมือของเราก็เวลาพิมพ์แป้นพิมพ์ก็อาจจะเล็ก
เปลี่ยนแล้วก็
นิดนึงนะฮะแต่ก็สะดวกสบายนะครับ พกไปไหนได้จะมีอินเทอร์เน็ตอยู่บนข้อมือเราตลอดการเล่นมากๆนะฮะก็เครื่องก็ค่อนข้างอุ่นจะเหมือนโทรศัพท์ นะครับก็อุ่นไม่มากนะฮะเล่นได้ เสียงโหลดเสียงอะไรได้หมดนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้ก็มารีวิว สินค้าตัวใหม่ ATS5 นะฮะ
อันนี้เขามายา
ถือว่าดูเป็นผู้ใหญ่นะฮะดูเป็นผู้ใหญ่มาก
อันนี้ของมันหลาย
ถ้าใส่ครับผมใส่ผมข้อมือเล็กนะฮะถ้าใส่ก็โอเคเลยนะฮะดูเท่ดูดีเลย
เรื่องตัว
นะครับโอเควันนี้จากร้านนาฬิกาแอปบอทนะฮะก็มา present สินค้าตัวใหม่ ATS5 ให้ ลูกค้านะครับที่สอบถามเข้ามามากมายนะครับตัดสินใจการซื้อได้นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับผม จุ๊บ